เฮ้ย ไอเล็ก ไอบอย
ฮะ
ว่า
พวกมึงสองคนเนี่ยยิง PUBG แบบเอาเรื่องอยู่ใช่ป่ะ
เออ
แต่ว่า
สุดโปรอ่ะ
เกมนี้มันเอาเรื่องไง คือเกมมันเอาเลยอะคิดว่าไหวไหมอะ
เอาเรื่องยังไงวะ
มันโหดขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เอ อ มันเอาเรื่อง
เกมกราฟิกแบบนี้นี่นะ
pro player มาเล่นเกมนี้เยอะ
เกม เด็กเล่นเนี่ยนะเจม
เยอะมากได้พูดงี้คือกดเลยดีกว่า
ไม่เชื่อครับโม
ไม่เชื่อครับโม
เอาละครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้อยู่กับเกม PUBG งองแงง รู้จักการ์ตูนเรื่องงองแงงกับเงอะงะป่ะ
งูงี้อ่ะ
แล้วนี่มันทำอะไรกันเนี่ย What
คอนเทนเนอร์ให้เล่น
มึงแซนด์วิชกัน
ไอ ไอเสื้อดำนี่ใครอะไอบอยเหรอ
What the fuck
ถ้าดำคือกูนะเมื่อกี้นะ
ไหนอะ แล้วพวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมัน
ไหนพวกมึงอยู่ไหนกันนะเกิดคนละที่กันเหรอ
คอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์
เออ
โอ้กู
อยู่กับบอยอ่ะ
เกิดมุมบนขวานี่ดิ
ใช่กูไม่มีใครข้างกูเลยเล็ก
คือเกมเนี้ยมันจะมีระเบิดแบบหลายรูปแบบมากเลยเว้ยเข้าใจปะ
ได้
แล้วเวลากดแท็บมันเนี่ยเราจะเห็นสภาพตัวเองเว้ยเข้าใจปะ เนี่ยเรา
เราทำเงอะงะเนี่ยนะ
ใช่มันจะมีสภาพคืององแงงกับเงอะงะแบบเนี้ยกด Z คือการหมอบเว้ยหมอบนี่ได้ผลมากเลยนะเหมือนแกล้งตายไง
อ้อ
อ๋อเดินมาแล้ววูบตายแล้วแล้วก็พวก scope อะไรเงี้ยเวลาที่เราเก็บมาเราต้องลากใส่ปืนเลยนะ ปืนมันจะมีการแต่งปืนอะไรอย่างงี้เหมือนกันเว้ยแต่ว่า
ได้
คือเกมนี้แบบมันค่อนข้างที่จะโหดมากอ่ะคือมันเล่นยากมากเลยเว้ยแล้วก็ปืนที่แบบโหดจริงคือพวกลูกซองเงี้ยเวลาเราเล่น
ยากแค่ไหนกันเทียมวะ
เฮ้ยยากจริงเราเล่นตามมุมตามเหลี่ยมซิกอย่างเงี้ยเราต้องใช้ลูกซองเป่าหน้ามัน
ได้
ใช่เหรอ
โอเคป่ะคือตอนนี้เรารอ player อยู่ใช่ไหม
ใช่รอ player อยู่
ใช่
ได้เลยโอ้ยตอนนี้ ping 200เลยนะไหวเหรอ
ว่าแต่ โหต่อให้ไง
โอ้สบายต่อให้
เราจะไปลงกันที่ Sand Castle นะโอเคไหม
ได้เลย
ต้องโดดตอนไหนอะ
เดี๋ยว
เอ้า
ไม่รู้อะ สักพัก ถึงมึงคิดว่าถึงยังวะกูคิดว่าถึงแล้วนะไปป่ะ
ถึงแล้วล่ะ
ได้
ไป
Let's go มองสูงเฮ้ยมีคนลงมีคนลง
มีคนไปก่อนเรามีคนไปก่อนเราอีก
เอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เราไปลงคนฝั่ง หลังๆเลยหลัง
ได้ได้ได้
ไป
เออ
แต่กูจำได้ว่าตรงกลางเนี่ยของเยอะมากเพราะฉะนั้นกูเก็บก่อน
โอ้โหมันบีดบล็อกมาด้วยอ่ะ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
โอ้มันเยอะมาก
เฮ้ย ใจ โอ้แล้วมันลงกันกี่ตัวเนี่ย
ที่นี่มันที่ไหนกันนี่
ไอ้บอยมึงโดนที่อะไรปักหลังมา มึงโดนที่อะไรปักหลังมาไอ้เล็กมึงโดนลุม
เอ้ย
ไอ้เล็ก
ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย ไปไหนเนี่ย
เอ้ยว่าแต่เออว่าแต่จะไปไหน
เราจะไปที่ ตรงนี้ไหม ขวาซ้ายซ้ายซ้ายเห็นป่ะ ไป
ได้
เอากระโดดเลยกระโดดเลยใช่ไหม
ลง นี่คืออะไร
มันลงไม่ถึงวะมันลงไม่ถึงวะ
เอ้ยนิดนึง
ใจเซ่ หน้าแหก
โอ้โหเอ้ยแล้วทำไมรถไปอยู่บนหลังคาบ้านเนี่ยใช่ปะน่ะใช่ปะ
โอ้ ทำไมรถมาอยู่บนนั้นวะ เราจะรูทของแล้วนะโอเคป่ะแบบ
ใช่จะลุก
ได้
เร็วเลย
ปืนกลนิ่งๆจะมีพวกสกาอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ก็แบบ SMG อ่ะเราต้องดูกระสุนที่มัน drop ว่าแบบมัน drop เป็นปืนอะไรอ่ะอุ้ยโหคูณ2ใจ
จะสโคปอะจิ๊บ
scope ก็หาเอาตามมีตามเกิดอะบอยเท่าที่เห็นโอ้ปืนใจมีปืนแบบ
เฮ้ยกูมีวงแหวนแล้วกูวิ่งเร็วขึ้น10%
M2 จริงเหรอเฮ้ยลูกซอง
เออกู blessing
โอ้ปืนมัน drop กับพื้นด้วยเหรอเนี่ย
เจอ micro Uzi ว่ะ
มันอูซี่นี่มันถือสองมือด้วยนะ
ใช่เหรอเหมือน
ว้าว
อุ้ย
พวกอเมริกันนะ
กูได้ perk แวมไพร์ what the fuck
ดูดเลือดอ่ะ
ยิงแล้วดูดเลือด
Holy shit
perk แวมไพร์ยิงแล้วดูดเลือดได้ด้วยเหรอ เฮ้ยตรงพื้นตรงอะไรก็มีแบบมีของนะลองมอดลอดช่องสิงคโปร์เอ้ยโอ้โห P9
กูเจอปืนแล้ววะเนี่ยอย่างใหญ่แป๊บนึง กระบอกใหญ่ปืนกระบอกใหญ่มาก
บางอันมันเป็นปืนที่แบบ เฮ้ยตรงถนนก็มีปืนบอย เดินหาของแบบ เฮ้ยใครขับรถมา
เฮ้ย
ไม่รู้
มีคนขับรถมา
enemy spotted
ตาม เฮ้ยปืนเชี่ยเลยเฮ้ย minigun Jesus
มันไปแล้วเจ๊
มันขับไปแล้วอ่ะอุ้ย
โอ้ minigun ตอนนี้คือเราต้องแบบพยายามฟาร์มก่อนไว้เข้าใจปะ
มันมี big ammo
ได้
Big ammo คือแบบเป็นกระสุนแบบปืนที่มันยิ่งใหญ่มากอะเข้าใจปะ
สไนอะผสมเป็นสไนปะ
ยิ่งใหญ่
ไม่มันยิ่งใหญ่กว่า snipe อีกเว้ยเล็ก
โอ้โหมียิ่งใหญ่กว่านั้นอีกเหรอ
ยิ่งอะยิ่งกว่าไหนเลย แค่ไหนกันเชียว
แบบปืนแบบอะไรที่มันเวอร์วังอลังการอะ โอ้ยิงแล้วได้เลือดเพิ่ม
เจอ AK ว่ะ AK นี่มันเป็น ammo วะเป็น big ammo ไหม
AK ใช้ normal ว่าไม่รู้ว่าลองทิ้งดูดี กูมีคูณ4ให้นะกูมีคูณ4ให้2 คนเลย
AK กับ
ได้เราขับรถไปเลยแม่รถอยู่บนหลังคา
จัดไปดิไหนแวนดิแวนดิ
เฮ้ยเจอวงแหวนสีแดงคืออะไรวะ
เฮ้ยของดี แหวนสีแดงน่าจะเป็นขั้นสูงสุดแล้วทำไมรถกูคว่ำ
คืออะไรอ่ะ ตัวมันบอกว่าตัวกูเล็ก เกมตัวกูเล็ก
ไหน
ตัวกูเล็ก
เฮ้ย
เฮ้ย
เปิดเอง
ยิงยากอ่ะ
เปิดเลยไง
โอ้ มินิบอย
เฮ้ยลองหมอบดิกดแซดดิ
โอ้
ไป
ใครจะมายิงมึงโดนวะ
นั่นน่ะดิ
ทำไมตัวเล็กตัวเล็กขนาดนั้นเลยตัวเล็กขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เอามึงลองให้กูใส่ป่ะ
ปลดไงอ่ะ
กดแล้วมันอยู่หมวดเบสซิ่งอ่ะ
อ๋อนี่ไง อ่ะเจม เฮ้ยเจม
หมดเอ้ย
เฮ้ยรถ
รถมา
รถ เอ้ยข้างในเมืองข้างในเมือง
ได้อุ้ยมันแรงมาก
โอ้โห เออรถมันแรงไงวะมันขับฝ่าเมืองไปเลย
ตูมไปเอา
เฮ้ยมันชนป่ะ
ชน
ข้างหน้า
มันเล็งปืนมาแล้วเจมมาเห็นแล้ว
ยังไม่เห็น ว้าว minigun แม่
โอ้มันหนีอ่ะ
งยิงโคตรยากเลย ตัวกูเล็กมากเลยดูดิ
เฮ้ยโอ้โหมันโคตร
จอดแล้วเจมันจอดแล้วมันจอดแล้วมันจอดแล้ว
ช็อปเปอร์
จอดแล้วเหรอ
จอดแล้วมันจอดแล้ว
ได้ระวังเพื่อนมันนะ เฮ้ย โอ้
โอ้อะไรวะนั่นเสียงนั่นเสียงปืนเหรอ
โอ้ย minigun ยิงไม่ได้เลย
มันอยู่ไหนวะ
ชาร์จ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 
โอ้ยมันจะตายมันจะตาย
โอเคโอเคโอเคกูขับรถไปชาร์จเอง
นี่ไงแตกหนึ่ง
แตกเลยเหรอ
แตกแล้ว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 
แตกเลย โคตรอย่างโหด
แล้วเจมไอ้นั่นอะไรตกลงมาวะ
รถเจมรถเจม
เฮ้ยโอ้ตัวมันแตกเลย
ก็อยู่ในวงนะ
เนี่ย
เพื่อนมันมาเจมเพื่อนมันมาเพื่อนมันมา
โอเคโอเคโอเค
เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว
ใช่เหรอวะไปแล้ว
เฮ้ยมันมีปืนอะไรด้วยไม่รู้เหมือน
โอ๊ยมันโอ๊ย
RPG เลย
เอามันเป็นปืนบอลลูนเว้ยคือถ้าเรายิงไปปั๊บเนี่ยมันจะติดบอลลูนแล้วมันจะลอยขึ้นไปเรื่อยๆเว้ย
คือปืนอะไรวะ โอ้ my god
เจม มีเพื่อนมาเจมเพื่อนมา
โอเคโอเคโอเค เฮ้ยเพื่อนมันบินลงมาเห็นป่ะข้างหน้าตรงเสาหินที่แตกๆอ่ะ
เห็นแล้ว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  เห็นแล้วเห็นควันเห็นควันเห็นบอยเห็นควัน
อยู่ในเมืองมันอยู่ในเมือง เข้าไปเล่นเลยป่ะกูมีลูกซองกูมีลูกซอง
รับทราบ
ได้ดิได้ดิน้อง
ไม่มีลูกซอง
มาแล้วเพื่อนโอ้ยลงรถ ใครยิงใครยิง
กูยิงตรงหอเมื่อกี้แหละหอเมื่อกี้แหละ
โอเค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 
ถูกปะ
ข้างนอกข้างหน้าข้างนอก
ตรงหน้ากูตรงหน้ากู
แตกยังแตกยังแตกยัง
นี่ตายตายตาย
โอ้ย โอ้ยมันมีลูก
ตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง
มันมีแต่หน้าไม้สงสารมันวะ
เก็บวิญญาณ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยล้มล้ม
แต่ว่า minigun กูแม่งใช้การจริงไม่ได้ว่ะทำไงดีวะ
เฮ้ยเจอ UMP แบบเปลี่ยนปะ
เฮ้ยคนหน้ากู ทิศ
ไหนไหน
ไหน ไหนไหน
NW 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 อยู่บนหอคอย
ไหนวะ
เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
ที่ไหนที่ไหน
NW NW
เห็นละ
เฮ้ยกระสุนหมด หนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
แตกหนึ่งแตกมีตัวมีตัวที่ตามกูมาตามกูมา
โอเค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  เฮ้ย ตาโอ้ย
เฮ้ยกูน็อกกูน็อกกูดาวกูดาวกูด้วย
โอเคโอเคโอเค
คานอยู่คานอยู่
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ข้างบนเดี๋ยวข้างบน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ได้โอ้มันกูเต็มแล้ว
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยน้องน้องอีกหนึ่งน้องอีกหนึ่งเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ตรงกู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 
เออตายหมดตายหมด
กู ตายแล้วกูตายแล้วจุกด้วย
อันนี้มันขาดนี่ขาดแล้ว
เอ้ย นี่คือท่าน็อกเหรอ
ใช่นี่คือท่านก
โอ้ my
เฮ้ยเราอยู่ในวงเราอยู่ในวงเราอยู่ในวงแล้ว เนี่ยพวกเวกเตอร์พวกนี้โหดมากกูเก็บก่อน เฮ้ยโอ้โหเวกเตอร์ของแต่ง fast barrel กระสุนยิงเร็ว เฮ้ยกู
ปืนไหนดีวะปืนไหนมันดีวะ
พวก shotgun อะไรพวกนี้โหดเว้ย ไม่ก็พวก SMG
sniper ว่ะ sniper เอสว่ะกูขอแล้วกัน
เฮ้ยคนทิศ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
S ทิศ S ทิศ S
ไหนวะ
หน้ากูหน้ากูหน้ากู กู ใครมีพยาบาลบ้าง มีกันใช่ไหมมีอะไรใช่ไหม
กูไม่มี
มี
เฮ้ยหน้ากูหลังหินหลังหินหลังหิน
กูเติมเลือดก่อนกูเติมเลือดก่อนกูเติมเลือดก่อนกูเลือดไม่มี
มันอยู่ใส
เนี่ยนะหลังหินหลังหิน กูปาระเบิดเข้าไป
มัน
โอ้ย
โอ้ย
ไอ้เย็นเบื้อน
ตัวมันเลย
ตรงไหน
มันปีนต้นไม้อยู่บนต้นไม้
ฮะ
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตามกูมาตามกูมาตามกู
เออเออน็อกน็อก
กูดีชุบกูดีชุบกูดีชุบกูดีกูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว
เอ้ย ชุบ ไอ้เราต้องวิ่งแล้วนะ
อุ้ยกูล้ม
เดี๋ยวหมอบชุบอยู่หมอบชุบอยู่ ไปบอย
ไม่เด็กใช่ไม่เด็กก่อน เจมส์กูจะตายแล้วเจมส์
อยู่ไหนวะ
เล่นหลังต้นไม้
เข้าวงแล้วเจมส์
ช็อตกัน
เดี๋ยว
มันอ้อม
โอ้ ตายหมดตายหมด
แต่มือกู
อยู่นิ่งๆอยู่นี่ไอ้เหี้ยวงจะบีบแล้วอะ
ได้ทัน
วงก็บีบแล้ว
ใช่เหรอ
เราวิ่งเลยนะเราวิ่งเลยแล้วเราไม่หิวแล้วนะบอยเข้าไปก่อนเลย
ทันกูทัน
ไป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 
เรามีรถเนี่ยเรามีรถอะ
เฮ้ยไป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 
รถขับได้ปะเนี่ย
น่าจะได้
วงอยู่ไหน
โอ้รถติด
ติดอะไรอะ
ติดต้นไม้
เราวิ่งได้ไหมเราวิ่งได้ไหมเราวิ่งได้ไหม
ไปวิ่งกันวิ่ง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 
เฮ้ยเราเฮ้ย
เฮ้ยระวังบนต้นไม้นะ
นี่มันอยู่ข้างในบอยเนี่ย
หิวก่อนใครยังไม่หิวหิวก่อน
เพื่อนกูด้วยกูโดนยิง
ตาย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 
เจมส์ชุบกูชุบกูน็อกกูน็อกชุบกูหน่อยชุบกูหน่อย
ชุบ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 บอยชุบบอย
เร็ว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 
ไอ้เชี่ยกวกนี่มันมีระเบิดเทพว่ะ knockback grenade normal ammo shotgun โอเค
บีบแล้วเหรอวงบีบแล้วยังเราจะเข้าวงยังไหมเนี่ยเราเข้าวง
หิวก่อน ใครไม่มีหิวบ้างกูมีหิวเยอะมาก ใครเอาหิวใหญ่บ้างใครเอาหิวใหญ่บ้าง
เปลี่ยนปืนยังไงวะกูไม่มีปืนเร็วๆกว่าเขาเลยอ่ะ
ปืนเร็วๆเหรอลูกซองนี่ตรงนี้มีลูกซองเร็วไหม
ได้อยู่
แต่กูไม่มีลูกให้ว่ะมันแบ่งยังไงวะ
กูมีลูกกูมีลูก
ไม่รู้อะ เฮ้ยเหลือ10 คนเอง
มันแบ่งยังไงมัน
ไหนกูไม่มีลูก
split ยังไงอะไอเล็กมีกระสุนลูกซองให้เพื่อนปะ
ไม่มีเลยไม่ได้เก็บมา
คือ
ไปข้างหัว
กูมีมา
เฮ้ยมีนี่ทิ้งละ
ไปข้างหัวไป
โอเค
เฮ้ยมันโจยกัน
ไป
เฮ้ย
อยู่เลยวะ
มันโจ้ยกันอยู่ไป
เราเล่นบนต้นไม้แบบมันปะ
วงอยู่ไหนวงอยู่ไหนวงจะไปไหนเนี่ย
เนี่ยกด M ดิเนี่ยเราขึ้นบนต้นไม้ซ้อน
ขึ้นยังไงขึ้นยังไงขึ้นยังไง
ไอ้เหี้ยกูตัวเล็กมันยิงกูไม่ค่อยโดนเลยเหี้ยเชี่ย เนี่ยกระโดดขึ้นมาดิ
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่
กด Z กด Z ให้มันยิงกันเองก่อนให้มันยิงกันเอง
ไอ้เหี้ยเราหมอบบนต้นไม้โคตรอย่างเท่
เฮ้ยแต่ถ้ากูหมอบมันมองไม่เห็นเลยนะ วงบีบเข้ามาแล้วว่ะไอ้ศพเมื่อกี้กูยังไม่ได้รูทเลยว่ะ กูหิวให้เต็มก่อนนะหิวให้เต็มก่อนนะ
ไปถึงแล้วถึงแล้ว
เหลืออีก10 คนเหลืออีก10 คนกูยังไม่เคยได้แชมป์เกมนี้เลย
เฮ้ยมันอยู่กันตรงปราสาทอะ
เฮ้ยใครยิงเก็บเสียงวะ บอยเหรอ บอยยิงเก็บเสียงเหรอ
ไอ้กูยิงเก็บเสียง
กูเรา
ใครมีกระสุน normal เยอะๆมั้งวะ
กูมีเยอะมากอะ300เอาปะ
แบ่งเอ้ยสรุปมันแบ่งยังไงอะเฮ้ยวง
มา ไอ้เล็กเก็บ นี่
ไหนนะได้
เฮ้ยรถ ตาย ไอ้เชี่ยแม่งขับรถมาแม่ง
สวยพี่สวย
<laughs> กาดยิงกูเลยเฮ้ยกระสุนไอ้บอยกระสุน
ช่างหัวกระสุนก่อนช่างหัวกระสุนก่อนช่างหัวกระสุนก่อน
โอเค กูมี perk แวมไพร์กูมี perk แวมไพร์กูทิ้ง perk แวมไพร์ไว้นี่ กูไปยิงดูดเลือด
เฮ้ยขัดจิ้วจิ้วขัดจิ้วจิ้ว
ไอ้บอย
เช็คเองกูเช็ค
เฮ้ยข้างหน้าข้างหลังหินหลังหินบอย ใครมีระเบิดใครมีระเบิดกดเลข4ยัดไปเลยยัดไปเลย
ปาไปแล้วปาไปแล้ว
เฮ้ยกูดาวตัวหนึ่งดาวตัวหนึ่ง เฮ้ยโดนระเบิดกูตาย ตีไงสัตว์
มันแอบอยู่ใต้ต้นไม้ระวัง
เฮ้ยหลัง
อ๋อมันยิงซ้ำกูอ๋อ
แตกหนึ่งแตกหนึ่งไม่แตกหนึ่งกูน็อกมากูน็อกเปล่า
เฮ้ยตรงกูตัวหนึ่ง
กูตายไปแล้วกูตายไปแล้ว
ตายตัวหนึ่ง
แต่ไม่ไปไหนวะ
ไอ้เล็กตายเหรอ
เออมันซ้ำกู
หลังหินหลังหิน โอเคไอ้เหี้ยกูระเบิดไอ้เหี้ยระเบิดไปแม่งตายเฉย
เจ็บเจ็บกูแต่กู
แป๊บฮิวก่อนฮิวก่อน
อยู่
เชี่ยกูมี perk แวมไพร์แม่งยิงแล้วดูดเลือดเนี่ยโคตรโกงเลย ไอ้เหี้ยบอยมึงเลิก beatbox สักทีดิ
ทำยังไงอะทำไง
กดจีกดจีกดจี
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวมันปั่นดีนะเว้ย
เอ้ามันโดนระเบิดกูตาย
เฮ้ยเหลือคนเดียวเอง
เอ้ยโอ้โหบอยมึงมีระเบิดได้ด้วยเหรอ นี่แน่เอาไป
เฮ้ยมันเหลือตรงนั้นเนี่ยคนเดียวถ้ามัน
เดี๋ยวกูยัดระเบิดไอ้บอยอย่าเพิ่งเข้าไปไอ้บอยอย่าเพิ่งเข้าไปหลังต้นไม้หลังต้นไม้
ตรงไหนวะ
ขวามึงเออนั่นแหละ
กูน็อก
กูมาแล้วระเบิดฮิว
ฆ่ามัน
เออไอ้เจ้าจีเซส
เอ้ย
เฮ้ยได้ไงอ่ะ
ก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่หว่า
ได้ไงอ่ะ จริงๆมีตรงนี้ของเยอะสุดยอด
ตึงเหรอ ตึงเหรอ
ก็ลองดูป่ะแล้วก็วิ่งไง
เยอะจริงเปล่า
เนี่ยเงยหน้ามองฟ้าแล้วก็ไปเลย
ปะ
เออสแน่เลย
เราจะไปลงตรงเคออสไอ้ตรงจับมือนี่คืออะไรกันวะ
เฮ้ยตรงนี้มันคืออะไรมีหอโอ้เออ
ว่าทำไมกูล
ลงแล้วอ่ะ
งเร็วมากเลยอะ แว
หารถไหมหารถไหมหารถไหม
ได้เราจะไปรู้กันก่อนนะเราจะไม่ไฟโอเคไหมเพื่อนๆ
เออ ได้เลย
เฮ้ยกูมีรถเดี๋ยวไปรับ
เอ็มมารับหน่อย
กูจะวิ่งต่อไปอีกนิดนึงกูจะไปตรงรูปจับมือ เฮ้ยมาก็ดี
มาก็ดี
ไปไปไป
เฮ้ยขายปังปังปิด
โอ้
ต้นไม้อะต้องต้นไม้แล้ว
เอา
เอา
เอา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 
เอาเปลี่ยนคันเปลี่ยนคันเปลี่ยน
โอ
เอาความ
คันเปลี่ยนคัน้เปลี่ยนคันเปลี่ยนคันเปลี่ยนคัน
เข้า
ดีนะมีคันใหม่ให้เปลี่ยน
คันใหม่เป็นคัน
โอเค กูขับ
Let's go
เราจะไปที่มาร์กได้โอเคป่ะ
ได้เลย
มาร์คซักเกอร์เบิร์ก ตรงนั้นของเยอะมากจากประสบการณ์ชีวิตที่เจมผ่านมา ลบ ลบ
ชนเก็บทุกต้น
ลบ ลบ เข้าทุกซอก บินโอ๊ยโอเคลง
ถึงละถึงละ
ตรงนี้มันจะอยู่แบบของมันอยู่แปลกๆเฮ้ยสกาใครเอา
มีกิฟมี
เรื่อง
เนี่ยอยู่กับไอ้บอยอะอยู่กับไอ้บอยบอยเอาไปแล้ว
โอ้แย่แย่แย่
อ๋อทุกเมืองจะมีจุดชุบหรอเนี่ยเห็นว่ามันจะมี altar ไว้ชุบอะพวกระเบิดเก็บไว้นะพวก
ไอ้จุก ที่ต้องใช้โซ่เหรอ
ระเบิดนี่ดีมาก เนี่ยพวกระเบิดแบบเนี่ยระเบิดเพี้ยนๆระเบิดอิเล็กตรอนอะไรพวกนี้
ตัวตะกาเต็มตะกาข้างหลัง
ระเบิดเปลี่ยน ไหนไหน
เฮ้ยโอ้โหของ bandage ขอไว้ bandage
อุ้ยดาบเลเปีย
เฮ้ยดาบนี้โหดมาก
ใช่เหรอวะ
คือระยะประชิดนี่แบบโหดจริงๆอ่ะเราจะวิ่งเร็วมากแล้วเราจะพริ้ว
ถืออูซี่กับดาบด้วยเดี๋ยวโคตรเท่
Snowstorm Grenade what the fuck is this shit กูไม่เคยเจอมาก่อน
เกม เอาลูกตองวะ
เดี๋ยวนะลูกซองอะไร
ลูกตองแบบลูกตองรัว
เฮ้ยระเบิดพายุหิมะ perk เต่าคลานโอเค
พวกเต่าคานคือยังไงวะ
ใช่คือถ้าแบบมึงคลานอยู่เลือดมึงจะ regen เรื่อยๆเว้ยโหดมาก
ใช่เหรอวะ
โอ้ว้าว
เปิดอะไรวะ
perk คลาน perk เต่าคลาน
แต่มันมีแต่เปิดแปลกๆในเกมนี้เนาะ
ใช่มันทำมาดีนะเข้าใจ feel มันเลยอะ เกมแม่งเทพจริงลูกซองอะไรวะ ที่มึงมี อันนี้ลูกซองแฝด
อันนั้นดีอันนั้นลูกซองรัว
Lightning Strike per bullet นี่ไงเวนโดนกูแน่ สาด perk สายฟ้า Heavy Barrel what the fuck
ไอ้กูได้ spell fireball คืออะไรวะ
Heavy Barrel คืออะไรวะ โอ้ Heavy Barrel คือ
อืม
เอา มันเป็นไอ้นั่นน่ะคอม
เกมมี spell fireball คืออะไร
ไม่รู้ อ๋อ fireball ยิงเป็น fireball ลงพื้นแล้วก็ระเบิดเว้ยตายนะถึงตายเลยมึงยิงแม่นปะล่ะมึงยิงแม่นก็เอาดิ
เอาไหม ไม่แม่นเหรอ
เฮ้ยคนขับรถมา
ขับรถมา ทำรู้ที่เราทำรู้ที่เราเจมทำรู้ที่เราเชื่อกู
เฮ้ย มันขับผ่านว่ะ ขับไปทางทะเลละเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วอยู่ตรงกูอยู่ตรงกู โดนนัดหนึ่ง เอาตายเลยว่ะอุ้ยกูแม่นมาก
อ้าว โห
โอ้โหไงบอกแล้วเจมที่เนี่ยของมันเยอะไงมีคนอยากได้
อุ้ยแม่นโคตร
เฮ้ยโอ้โหเจออาร์คกว่าเจม
อักแม่งกาก
ฮะ
อักเหรอ
ตอนนี้มี MG นะเจม MG
ไหน MG รถนะ
มีออกด้วยเหรอออก
มึงเข้าไปได้ยังไงวะเนี่ย
ไม่มีให้ขาหมอบคลานเข้ามา
เฮ้ยมันเอาเข้าไปอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
มึงหมอบคลาน
เออ
นี่โคตรทุเรศเลยเกม
ของโคตรเยอะเจมของโคตรเยอะ
<laughs> โอเค โอเคตอนนี้กูพร้อมมากเพราะว่ากูมี perk ยิงแล้วเป็นสายฟ้าฟาด
กูก็มี
<laughs> คิงเหรอ <laughs> คิงเหรอ
กูก็มี
ไอ้เล็กไม่มีอะไรเลยชีวิต
ไม่มีดิมันคนหล่อที่เขาไม่ใช้กันหรอกไร้สาระ
เอา ว่าจะให้แต่ว่าพอพูดว่าหล่อเท่ปั๊บก็ไม่ให้ละ
ขึ้นมา
เข้าวงกันเจมไป
ได้
มันไม่
ตอนนี้เคออสกูอยู่เคออสกูอยู่เคออส
ไปดูเคออสป่ะเหลือ27คนมันอยู่ตรงไหนกันวะเนี่ย
เคออสเนี่ยให้กูอยู่เคออสเนี่ยน่ะดับเครื่องเลยดับเครื่องไม่เอาเจมเงียบเลยเงียบเลย
ได้ มันจะขับเข้าไปเลยเหรอ
เห็นปืนข้างในเนี่ย
ไปอยู่ข้างในในเคออสอ่ะไปอยู่ในเคออสเอ้ย
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
มันปิ้ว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 จิ้วจิ้วจุ้มจ้ำกันอยู่น่ะ
เฮ้ย กูว่ากูเอาลูกซองไปยัดดีกว่า ลูกซองยัดลูกซองยัด
เจอมันเจอมันยังมันเจอมันยัง
อยากได้กระสุนลูกซองบ้างอะ ยังไม่เจอมันเลย
เดี๋ยวกูเอาระเบิดสตัน
มันยิงกันเสร็จแล้วเหรอ
โยนใส่แม่งเลยนะโอเคปะ
โยนใส่มันนะโยนใส่เพื่อน
ได้
เฮ้ยนี่ข้างหน้ากู
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
ไหนวะ
กูไม่รู้กูโยนระเบิดกูโยนระเบิด กูขว้างระเบิดไปแล้วแบบมั่วๆ เฮ้ยข้างบนข้างบนโอ้ยมันไอ้เชี่ยมันสร้างระเบิดตัวปลอมขึ้นมาด้วยว่ะ น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
สวยพี่สวย
น็อกสอง
โอ้
น็อกสาม
โอ้
โอ้ย
หมดยังหมดยังหมดยัง
เทพเจมตรงนี้ perk เต็มเลยเล็ก
หมดยัง หมดยังหมดยังหมดยัง
ได้
ไม่รู้
หมดแล้วนี่
หมดแล้วมั้งเนี่ยตรงนี้ perk เต็มเลยเนี่ย โอ้โหเฮียอะไรเต็มไปหมดเลยวะ
เจม airdrop เจม airdrop ทางนี้เจม airdrop airdrop airdrop
อุ้ยระเบิดเฮียโอ้ของเต็มไปหมด spell teleport What the hell
ไปข้างหลังข้างหลังยิงกันข้างหลังยิงกัน
มึงเอาของก่อนนะเขาเอาของก่อนไอ้เล็กมึงจะเอา perk อะไรเปล่า
ไม่เอาของแล้วมายิงแล้ว
เก็บแล้วกูเอาทุก perk กูเก็บมาแล้ว
โอ้โห perk epic movement speed บวก 50% โอเค
ไม่ยิงกันนัวเลยเจม
เฮ้ยมีกระสุนน้ำด้วยเหรอมีปืนฉีดน้ำด้วยเวน
เฮ้ยมีคนขี่มีคนขับรถมีคนขับรถ
เฮียอะไรเกิดเฮียอะไรขึ้นวะ
ไอ้ยี่มันมั่วซั่วอีลุงนางเลย
ไอ้ยกูปาระเบิดไปกูปาระเบิดไป โอ้ย
โอ้โดนใครแปดวะ
อันนี้ระเบิดอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยในบ้านในบ้านในบ้าน
พวกมึงไปไหนกันเนี่ย
ลันแพดแกเน็ตเอ้ยกูมีระเบิดจำนะใครจะจำบอกนะ
เจมมานี่เจมมานี่เจมมานี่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 
จะจำเข้าไปยิงมันปะ
ไปเล่นฝั่งนี้ไปเล่นฝั่งนี้ไปเล่นฝั่งนี้
ได้
กู
จำ
เป็นสไนไงกูบวกกับพวกมึงไม่ได้
เฮ้ยแต่กูโหดมากนะ1 ต่อ 3กูก็จัดมาแล้วเพื่อน
1 รุม 3เหมือนกันเหรอ เฮ้ยนี่มันขอบวงเลยขอบวงเลย
เฮ้ยอ๋อเห็นแล้ว ใช่ไอ้เล็กเราจะบินไปยิงมันปะ
ได้ดิ
แล้วพวกมึงตายแล้วกลัว
นี่ เฮ้ย
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยบินตกไปอ่ะเปล่า
เฮ้ยโอ้โหเข้าหัวนัดเดียวเข้าหัว
แล้วกูยิงตายได้สอง
กูปาระเบิดเข้าไป
ตาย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 
กูปาระเบิดวงขังอะไรไม่รู้
ตายหมดแล้วตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
ไอ้วงบีบ
ไม่รู้อุ้ย
มันน็อกอ่ะ
วงบีบ
วงวง
มันตายหมดแล้ว
วงบีบวงบีบ
วงวงวง
เข้าวงเข้าวงเข้าวง
ไอ้ที่นี่เนียนยังเนียนตายเปล่า
อุ้ยอุ้ย ใครยิงวะยังมีอีกเหรอ
กูยิง
อ๋อ
อ่ะ
อ้าวมันโดนวงบีบตาย
เอ้า
what
เอ้า
อ้าวชนะเลยเหรอ
เอ้า
อ๋อ double win เหรอโอ้หล่อเท่เกินสวอสวองเนียบเฉียบปิ๊งเลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเกม PUBG งองแงงเกมนี้นะครับก็สำหรับเกมนี้ครับชื่อว่า Totally Accurate Battleground นะครับแจกฟรีใน Steam นะครับก็ไปลองเล่นกันได้นะครับตอนนี้เซิร์ฟเอเชียเริ่มมีคนเล่นกันเยอะแล้วนะครับก็เล่นแบบขำๆแล้วกันนะครับไม่ต้องเล่นจริงจังเลยหรอกนะครับก็สำหรับเกมนี้ผมก็ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับเพียงแต่ว่าเกมมันทำมานานแล้วแล้วดูมันตั้งใจทำดีนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ใครที่ชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมจ้ะบ๊ายบายครับ